สวัสดีสวัสดีทุกคน คนรู้สามล้านคนพี่น้อง
สามล่างสามคน
<laughs> ไปแกงไปแกงหัวเสือต่อพี่น้อง ไปแกงหัวเสือไปแกงหัวเสือ อีกห้าร้อยเมตร
สี่สิบบาทจะเดินให้มันคุ้มเหรอ
อีกห้าร้อยเมตรถึงพี่น้อง มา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 
ดูตัวมันใหญ่ นะ
มันน่า
มันใหญ่ป่า
ถ้ารถเขามาได้นี่สบายเลยนี่มาหมองนี่
แกงหินเฟิงถ่ายป้ายนะเว้ยถ่ายป้ายนะเว้ย
ถ่ายป้ายบ่เด้อเด้อกำลังถ่ายอยู่มันทันฮอดป้ายพี่น้อง
โอ้ยอีกสองกิโลสองจุดห้าไหม
ฮะ
สองจุดห้า
อ้าวสองกิโลครึ่งพี่น้อง เมื่อกี้ว่าห้าสิบเมตร
โอ้ยสองโลกอันนี้ไทยอยู่เฮ้ย
เอาขับรถขึ้นไปอย่างเดียว มันต้องขับรถขึ้นไปอย่างเดียว
สองเมตรสองร้อยเมตร
แกงหินเพิ่งเอ้าแกงหินเพิ่งอยู่นี่มันแกงแกงยัง
หินเพิ่งหินเพิ่ง
นี่ก็แกงหินเพิ่งคือกันมองนี่ก็
ถ่ายป้ายเลย
เฟิงกันนี่เฟิง
แกงหินเพิ่งคือกันพี่น้องอยู่นี่
อันนี้สองจุดห้ากิโลนี่
มาถ่ายแกงวางไฟอยู่
เอาแกงวังไฟก็มี เอามันมันแกงเดียวกันบ่
วางไส้ แกงวางไส้
มีต้นไม้พร้อมแม่ก็ต้นไม้ไปปลูกได้เด้อ
เอาไม่มีทางทางดำมีทางมีทาง
แกงบังไฟ เอาทางดำมันหอดแค่นี้เป็นอะไร ทางดำมันหอดแค่นี้พี่น้อง
ขึ้นมาได้ด้วย
เดินทางตรงไหน
ยังแงกงแงกอยู่ช่องตายายนี่ก็ได้
สองกิโลครึ่ง
พอเฮ็ดบัวใครดู
ขึ้นไปบ่ไหวแล้วเว้ยสองกิโลครึ่ง
ว่าย่างบ่ไหวเลย
บ่ไหวดอกนี่ทางบ่แม่นอันนี้
โอ้ยไปไม่ได้หรอก
บ่แม่นทางดำ
โอ้หมู่นี้มีน้ำเหมือนกันพี่น้องเดี๋ยวให้ลงคอยไปให้เบิ่งก่อน
ยังไม่ต้องลงไป
ท่านผู้ชมมามามาลุ้นมาชมนำกัน ตอนนี้ยังอยู่ในนี่ ลงไปก่อน โอ้ลงมานี่ลงมาลงมาพี่ ลงมาลงมาพี่น้องลงมา อู้พี่น้องน้ำแห้งคือเก่าลงมานี่ก็ได้ น้ำแห้งคือเก่าน้ำแห้งคือเก่า ฮะ สุดยอด สุดยอดเนาะ แน่นอนขนาดนั้นพี่น้องโอ้ทางลงมาก็ลำบากนิดหน่อย
โอ้ย สุดยอด
ลำบากลำบากลำบาก ลำบากนิดหน่อยโอ้มองนี้ก็โอ้มองนี้น้ำบ่ค่อยแห้งเท่ามองหันนะไซ มองนี้เล่นได้เยอะถ้าสิเล่น
อายุ
ได้อยู่
น้ำมัน
น้ำบ่แห้งว่ามองนี้
ตัวน้ำอะไร ไม่แห้งแล้ว
มองนี่บ่แห้งเล่นได้แถวนี้ แถวนี้น้ำบ่ค่อยแห้งท่านผู้ชม แห้งนิดหน่อย โอ้น้ำมันท่วมหมดเป็น น้ำมันท่วมหมดเทิงพี่น้อง
พอทางเราผมจะกล้ามาเล่น แต่มันมากันนั่นโอ้ยกล้าเลย
ว้าย
กล้า
ยานบ่
ไม่ยากเลย แต่อ้ำแต่อ้ำมาให้เล่นเลยอ้ำมาให้ลงรถ จากแล้วพอ มันพอตกหน้า
มันพอใต้ป้าเนาะ
พอตกหน้า
มองนี้มาเล่นได้อยู่นะใช่มองนี่ถ้าสิเล่น
เออมันนิ่งเลยมันบ่แห้ง
มองนี้มาเล่นได้นั่น
มันไหลมาอยู่แต่ว่ามันมันนิ่ง
โอ้ถ้าถ้า
แต่ว่าตรงนั้นมันแห้งเลยน่ะ
แต่ให้เอาเบียร์เขามาได้แล้วสุดยอดเลยนี่ กินแล้วก็แซ่กินแล้วก็นอนแซ่น้ำมันจะได้บ่เมาเลย
แต่มันบ่มีป่าเนาะแปลกเนาะ
มันบ่มีเหรอ
บ่มีปลามัน
สุดยอดสุดยอดมองนี่ก็ มองนี่ก็ม่วนอยู่ท่านผู้ชม
ตามหลักแล้วมันต้องมีปลานี่อันนี้มีอยู่ฝั่งฝั่งนี่มีปลานี่
โอ้ยน้ำมันแห้งเนาะมันบ่มาแล้ว
เออ มันต้องมีปลานี่มันไหลมันมันทั้งปีเนาะ
เออ
มันมีทั้งปีปลามันต้องมีนะ
น้ำมันแห้งมันได้บ่มี สุดยอดเลยเนาะ คนงามก็อยากมาอยู่ว่ะ ยอดมองนี้มันเล่นได้เยอะมองน้ำบ่แห้งคือแตะกอน แถวนี้โอเคเลยแถวนี้
เล่นได้อยู่แต่
บ่คือมองเขาลงมองแรกมองแรกโอ้น้ำแห้ง น้ำแห้งลงหมดอ่ะ
มีปลา มีปลา ลูกลูกคุณพ่อเข้าเลย
ฮะ
คุณพ่อเข้า แต่เขาลงเล่นแล้ว
มันตกน้ำเนาะ โอ้ทางขึ้นลำบากเลยพี่น้อง ทางขึ้นทางขึ้นเออ โอ้ยขึ้นขึ้นขึ้นพี่น้องกำลังขึ้นเนินขึ้นเนิน กำลังขึ้นเนินท่านผู้ชม
อยากก็พาพ่อเลย
ไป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 
กลับบ้าน
ไปมองไม้ไปมองไม้
ไปไปไป
มันดำแต่ว่ามันติดน้ำตกแม่
นี่แหละมันอยู่ในนี่แหละเดี๋ยวไปเบิ่งทีหลังเดี๋ยวเอาลง YouTube ให้เบิ่ง
ไปไปเงี้ยไป
ไม่ถูกใจมาถ่ายใหม่สิบบาท
เออ ไปเบิ่งอยู่นี่แหละมันอยู่ในนี่ละ อ่ะลงมาทางไหนวะลงมาทางนี้ทางนี้ทางนี้บ่ มาทางใดไปทางนั้นเขาบอกกินในนอนนั้นเมื่อไอ้หนึ่งบอก
เนี่ยมาเปิดประตูให้มันก็นอนอยู่หันแล้วเนี่ยมาเปิดประตูให้
กินได้นอนนั้นเมื่อไอ้หนึ่งบอกเนาะ เราก็มาทางใดไปทางนั้นคือกันเท่าไหร่
โอ้ยมันอยู่แต่ว่าแต่
ขอเยี่ยวเด้ออยู่ที่เจ้าทางปวดเยี่ยวนิดหน่อย มันเยี่ยวก็บ่ได้เด้พี่น้อง ปวดเยี่ยว โอ้มีหน่อไม้บงตัวนี้ หน่อไม้บงก็มีนะไส มันบกคมเด้อหน่อไม้นี่ ไผ่บง ไผ่บงหวาน โอ้ขึ้นแล้วขึ้นแล้วพี่น้อง
มันมาถึงนี่ดิเชียวเนี่ย
ฮะ
มาถึงนี่เลยนะ
ว้ายแน่นอนอยู่แล้ว
เอามาที่ไฟสิกามาเบื่อโอ้
โอ้มันก็มาเป็นนี่ขนาด
ไหลพุ่มพุ่มพุ่ม
ขนาดคลองใหญ่เป็นนี่มันยังมาเต็มนั่นน่ะใส่เนาะ น้ำมันมาแต่ใส่จังหวะ
โอ้จะมาเต็มนิ้วมากล้ามาเลยน้ำ
มันมาคักขยันหอดแถวนี่บ่จัก น้ำต้องดันขึ้นมาหอดแถวนี้อยู่ได้อถันมาหอดหัน
หลากมัน มันก็ขึ้นมันมาตรงนี้นะหลาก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 ใหม่นะ
น้ำมันเสาะ ทำมาคักเต็มแล้วแถวนั้นเขาว่าเนาะ
มันเสาะไงมันเสาะมันเสาะจนเห็นหลากมัน
บ่ได้ไปมันไกล
สองกิโลครึ่งไปเลย เอาดินเพิ่ม
ต้องใช้เวลาวันหนึ่งเนาะ ใช้เวลามือหนึ่งเนาะคอยย่างไปเรื่อยๆเนาะ
รถรถขึ้นไปเลยเนาะบนแนวนี้เขาไปรถขึ้น
นี่เนาะ
ไปกล้าขึ้นป่าป่าน้ำยานสัตว์ป่าเนาะยานเสือยานแมวยาน
นี่ว่าว่าแล้ว ขีดอันตรายแล้วมาหอด
สัตว์ป่าเนาะ
มาหอดนี่ขีดอันตรายแล้วครับ
ไปสิกล้าขึ้นไปพบเขากัน
โอ้ต้นวายเอาไปปลูกได้เลย ต้นวายก็มีนะครับก็พอวายไว้
เพาะเพาะไว้ก็เพาะทิมทิมไปแล้ว งบประมาณของหลวงเนาะ
เนี่ย
ของหลวงเอามาทิมทิมไปเอางบมาแค่ทำชาบ้าเออ